อยู่อ๋อนู่นนู่นนู่นทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเกือบตกเลวีนแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเลวีนรู้สึกว่าจะใช่อันที่ผมเคยมาหรือเปล่าเอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดของเรานะครับผมซึ่งก็เป็น EP ที่12หรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะเป็น EP ที่12แล้วนะผมนะก็วันนี้นะผมเราก็จะไปทะเลทรายกันนั่นเองนะผมนะแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะคะขออนุญาตพูดเบานิดนึงนะคะเพราะว่าพอดีตอนนี้ดึกมากนะคะดึกจริงๆอ่ะคือ ทุกคนหลับหมดแล้วนะคะแต่ว่าคือตอนแรกกะว่าจะเล่นนอกรอบไงแต่ว่าไหนๆก็เล่นแล้วก็อัดคลิปหน่อยก็ได้นะคะโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมนะผมนะก็เหมือนเดิมนะคะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วรับชมกันเลยโอเคก็คือผมก็ได้ไปทำNether Link นะคะที่พาไปทะเลทรายมานะคะผมโอเคก็ผมก็ได้ไปสู้กับ phantom มาด้วยนะผมเพราะว่าผมได้ไปหา Enderman แถวทะเลทรายผมนอนก่อนดีกว่านะฮะ โอเคก็ผมก็ได้ไปหา Enderman แถวทะเลทรายนะผมก็เจออยู่ไม่กี่ตัวเองนะคะแล้วมันไม่ drop Ender Pearl ให้ผมด้วยนะคะโอ้โห รู้สึกว่ากล่องเราจะเต็มตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วเนาะ EP ที่แล้วนี่ผมแบบ ทำสั้นมากนะคะผมเพราะว่าอยากลองทำคลิปสั้นดูนะคะบวกก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนั่นแหละนะคะโอเคก็เดี๋ยวผมขอ craft กล่องนิดนึงนะครับผมแต่ว่าขออนุญาตต้อง ใช้ไม้เยอะหน่อยนะผมกะว่าจะทำแบบ กล่องเยอะๆหน่อยนะฮะ ปึ๊บโอเคทุกคนโอเคตอนนี้ผมมีอยู่4กล่องนะคะผมจะวางไว้ ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะผมวางอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยววางผิด แล้วก็ <laughs> วางผิดโอเคก็วางไว้อย่างนี้นะคะผมโอเคก็จะเป็นที่เก็บของใหม่อ๋อแล้วก็ผมได้ไปเจอ diamond มาด้วยพอดีว่าแอบไปสำรวจเลวีนมานะคะเพราะว่าผมได้ไปทะเลทรายแล้วก็ผมเจอพีระมิดด้วยนะ แล้วก็ไปเจอหมู่บ้านนะคะทะเลทรายซึ่งอันนี้ผมก็ได้ไปเอามาจากเขาเรียกว่าอะไร spawn ซอมบี้นะคะอันใหม่นะผมเจอมาตรงเขาเรียกว่า เลวีนนะคะผมโอเคตรงนี้ก็ผมก็ขออนุญาตเก็บของที่ไม่ใช้ไปนะฮะเดี๋ยวผมพร้อมละโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ทะเลทรายกันเลยดีกว่านะผมก็ได้ทำ Nether Link ไว้นะฮะก็เดินไม่ไกลมากหรอกนะฮะ โอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ไอเสาสูงๆนะที่ผมต่อหนีแมกมาผมก็ได้ทุบออกเลยนะคะผมเพราะว่ามันเกะกะนะคือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทุบออกอุ้ยเดี๋ยว
ไป
ตายแล้วทุกคนลืมไปเลยรองเท้าผมพังผมต้องเอารองเท้าทองมานะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดน piglin ไล่ฆ่า โอเคขอกลับไปก่อนดีเนี่ยทุกคนนึกทันไม่งั้นถ้าเกิดโดน piglin ไล่ฆ่านี่คือแบบโอ้โหวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคโอ้โหแล้วผมมา ต้องออกไปที่ฟาร์มอ้อยของเราอีกแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เอากล่องมาวางตรงนู้นเลยค่ะรู้สึกว่าอ้อยของเราก็ค่อยๆทยอยโตแล้วเดี๋ยวรอให้มันโตก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บเกี่ยวทีเดียวแต่บอกเลยนะคะว่า ผลผลิตน่าจะเยอะพอสมควรเลยนะคะเพราะว่ามันใหญ่มากนะคะผมฟาร์มนี้คือแบบ ก็เป็นฟาร์มนึงที่ผมสร้างแล้วแบบมันใหญ่จริงๆนะคะผมโอเคก็เดี๋ยวผมก็ขอเดินไปเอารองเท้าทองรู้สึกว่าผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะถ้าเกิดไม่มีก็ต้องไปอยู่ที่ฟาร์มซอมบี้แล้วล่ะนะคะ ถ้าไม่มีก็ต้องไปที่ฟาร์มซอมบี้ผมลองดู ปุ๊บมีไหม ผมใส่เสื้อทองไปแทนก่อนก็ได้นะคะผมแล้วก็รองเท้าก็ใส่รองเท้าโซ่ไปก็ได้นะฮะ เพราะว่า มันจะได้ช่วยกัน piglin ได้นะคะผม โอเคประมาณนี้นะคะโอเคพร้อมแล้วทุกคนไป เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะผมขอกินเนื้อก่อนนะคะรู้สึกว่าเราจะหิวไวเหลือเกินนะครับ โอเค ก็ผมก็ได้ทำทางไว้นะคะเดินไปไกลอยู่นะคะ คือแบบ อยู่ตรงประมาณ หมายถึง อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงพิกัดใน Nether นะผมหมายถึงพิกัดในโลกแห่งความเป็นจริงนะก็จะอยู่พิกัดประมาณ 2,000 กว่านะซึ่งมัน ห่างไกลจากบ้านของเรามากนะคะผม แล้วก็ผมก็ได้คิดแบบบ้านไว้แล้วแหละนะคะว่าผมจะสร้างบ้านแบบไหนแต่น่าจะอีกหลายๆ EP นะคะผมก็ ถ้าเกิดว่างก็อัดนะคะโอ้ยเกือบเลยโอ้โอเคก็เราใส่เสื้อทองนี่ก็เป็นอะไรที่ ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะจริงๆมันไม่ต้องใส่เต็มตัวนะคะก็มีเพื่อนๆบอกมาฮะไอตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจผมก็ใส่มาซะเต็มตัวเลย <laughs> นะฮะโอเค ไม่ใช่นี่มันทางไปสตองโฮเดี๋ยวก่อนลืมตัวอีกแล้ว มันก็จะเดินมาทางนี้แล้วก็เสียวตกมากนะทางนี้เป็นทางที่แบบโอ้โหเดินแล้วแบบเสียวมาก โอเค โอ้โหเดี๋ยวก่อน โอเค ปะแล้วผมทำทางไว้ผมต้องขึ้นตรงนี้นี่หว่าไม่ได้ทำทางผมจำทางขึ้นได้ตัวนี้มันจะขึ้นสะดวกหน่อยนะฮะก็จะเป็นประตูตัวนี้นะคะผมโอเคก็ผมก็ได้ไปสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆตรงทะเลทรายไปแล้วแหละนะฮะ โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นทะเลทรายของเรานะคะผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่พักพิงเล็กๆน้อยๆที่ผมสร้างเอาไว้นะคะเวลาฉุกเฉินนะคะซึ่งมันก็ช่วยผมได้เยอะเลยแหละนะฮะ โอเคอันนี้ก็ผมก็ได้ไปเจอมาจากที่ เลวีนนะคะผม โอเคผมจำได้ว่าหมู่บ้านเนี่ยมันต้องไปประมาณแถวๆตรงนู้นนะคะแล้วมันก็จะมีพีระมิดอยู่ตรงนั้นนะคะโอเคก็โอ้โหมีลามะตรงนี้ด้วยนะคะ มันเป็นของพ่อค้าเร่ร่อนซึ่งไอ้พ่อค้าเร่ร่อนนี่มันก็ไปทุกที่เลยนะคะในขนาดในถ้ำมันยังไปเลยนะคะผมจำได้ว่าหมู่บ้านน่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะซึ่ง ผมจริงๆผมอยากเจอหมู่บ้านทะเลทรายนะแต่ว่าไปเจอหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไบโอมสวรรณานะครับ โอเค หมู่บ้าน รู้สึกว่ามันจะอยู่อ๋อนู่นทุกคนโอ้โห เกือบตกเลวีนแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเลวีนรู้สึกว่าจะใช่อันที่ผมเคยมาหรือเปล่าโอ้เดี๋ยว ไอ้นี่บังนะฮะไอ้ โล่บัง โอเค เดี๋ยวผมจะโดดลงไปปุ๊บโอเคโอ้ตกใจปลาหมึก <laughs> ตกใจปลาหมึกหมดเลย อ๋อโอเคทุกคนตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะซึ่งพีระมิดก็รู้สึกว่าผมจะไปเจอแถวๆนู้นนะคะแต่ นี่ไงพีระมิดเจอแล้ว ใช่ใช่ใช่ทุกคน คือ จริงๆแล้วเนี่ยคือ EP นี้ผมแค่จะมาเล่นนอกรอบเฉยๆนะคะแต่คิดไปคิดมาก็อัดไปด้วยเลยก็ดีนะครับเพราะว่า จริงๆผมก็ตอนแรกก็คิดอยู่สักพักหนึ่งนะคะว่าจะอัดเลยดีไหมอะไรอย่างงี้นะครับผมอ๋อ โอเคเดี๋ยวผมขอสำรวจหมู่บ้านแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่ผมมาเล่นนอกรอบผมก็ไม่ได้สำรวจอะไรนะฮะก็มาเดินเล่นแถวนี้สักนิดหนึ่งนะคะไอตอนที่ผมมาเล่นนอกรอบเนาะ โอเคโอ้
แตงโม
อนุญาตขโมยชาวบ้านไปนะแต่ เอาหมดไหม เหลือไปให้มันสักหน่อยก็แล้วกันนะคะเอาไว้ตกแต่งเพราะว่าเราก็มีเมล็ดแตงโมอยู่นะฮะ เอาไว้ตกแต่งสักหน่อยก็ได้นะฮะใจดี <laughs> ใจดีนะฮะโอ้แล้วน้ำ โอเคเราอย่าเผลอไปทุบวิลเลเจอร์นะคะไม่งั้นโอ้โหเดี๋ยว golem ฆ่าเราแน่นอนนะคะผมโอเคตัวนี้แลกอะไรได้บ้างเนี่ย ใยแมงมุมแลก emerald อ๋อโอเคอ๋อเราไม่ได้เอาท็อตมาอุ้ยตายแล้วลืมเอ้ยเอาท็อตมาแค่12อันเองเหรอ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปหา โคเพิ่มสักนิดนึงก็ได้นะคะผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาโคเพิ่มสักนิดนึงดีกว่านะคะโอ้มีถ้ำตัวนี้พอดีเลยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีโคหรือเปล่า ผมขอเอาท็อตออกมาก่อนเลยดีกว่านะคะผมโอเคโอ้โหรู้สึกว่าจะมืดมากเลยนะคะผมตรงนี้ โอเค ปึ๊บ มีไหมเนี่ย โอ้โหถ้าไม่มีโค โอ้โหจบแล้ว ถ้าไม่มีโค โอ้มีเหล็กอยู่อ่ะเก็บเหล็กก็ได้นะคะผม แล้วก็เหล็กก็ครั้งที่แล้วผมก็ได้ไปสำรวจมานะก็ได้กลับมาเยอะพอสมควรเลยนะผมก็เอาไปเผาที่บ้านไม่รู้ว่าเผาเสร็จหรือยังนะ โอเคโอ้ยมันจะแหลกไปไหนเนี่ยโอ้แหลกมาก EP นี้ โอ้โหแหลกแหลกจริงๆนะครับ โอเคไม่เป็นไรเหลือท็อตแค่10อันก็ได้นะครับผม โอ้แล้วก็ไปสำรวจพีระมิดเลยดีกว่านะคะผม โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปที่พีระมิดแล้วนะฮะก็ข้างในก็อาจจะมี creeper อยู่นะคะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละ1ไลค์กันด้วยนะคะผมโอเคปึ๊บ ไม่รู้ทำทำไม <laughs> โอเคอ๋อเรามาถึงหน้าพีระมิดแล้วนะคะรู้สึกว่ามันจะจมทรายไปนิดนึงด้วยนะคะผม โอเคโอ้โห สวยงามนะฮะโอเคเราก็เดินมาโอเคขอเดินดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะผม ไม่มีอะไรเนาะ โอเค โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บของข้างล่างเลยดีกว่านะคะผมโอเคแต่อย่าขุดตรงนี้นะฮะอย่าขุดตรงนี้เด็ดขาดนะฮะขุดริมๆครับขุดริมๆไม่งั้นเราจะไปโดนกับดักระเบิด ไม่งั้น TNT เล่นงานเราแน่ครับทุกคน โอ้โห ปักท็อตกันปึ๊บ โอ้โหแล้วโล่มันบังจังเลยอะ ถ้าเกิดเราตกไปนี่โอ้โห มีระเบิดครับทุกคน โอเคเราจะ ขุดดิ่งไปก่อนก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวผมค่อยต่อบล็อกขึ้นมาเนาะ โอเคไอ้ตรงนี้ก็ขุดออกไปเลยนะครับเพราะว่าข้างล่างมันก็จะมี TNT อยู่นั่นไง โอเคผมขอขุด TNT ทิ้งเลยก็แล้วกันนะคะผม โอเคเพราะว่าผมจะเอากลับไปที่บ้านด้วยนะคะเผื่อใช้อะไรเผื่อใช้ประโยชน์ได้นะครับ โอเคก็ขอขุดไปเลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะยาวหรือเปล่านะฮะ แต่ก็น่าจะไม่ยาวมากนะครับ
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โห เราอุตส่าห์มาถึงพีระมิดมีแค่นี้เหรอ โอ้โหโอเค กล่องนี้กล่องต่อไปโอ้โห กระดูกเก็บมาก็ได้นะฮะอานไม่ใช่อานม้า เกาะม้านะฮะเกาะม้าที่บ้านเราก็มีตั้งเยอะนะฮะโอเคเหล็กเก็บมาแอปเปิลทองด้วยโอเคเยี่ยม กล่องต่อไปครับ โอ้โหหนังสืออะไรอู้ infinity โอเคเก็บมาเลยแต่ infinity เราก็มีแล้วนี่ โอเคเนื้อซอมบี้ไม่ต้องก็ได้นะฮะ แล้วก็เก็บเหล็กมาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ กล่องสุดท้ายครับทุกคนอู้ emerald 2อันรู้สึกว่ากล่องนี้จะดีแล้วก็อานม้าอีกแล้วอานม้าที่บ้านเราก็มีเยอะมากว่าเราก็ไปเจอใน Nether แล้วก็ฟาร์มซอมบี้ของเรามานะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะคะผมนะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็นึกว่าจะเจอของดีไอ้บ้าเอ๋ย โอเคไม่เป็นไรโอ้โห โอ้ที่เราออกมาแล้วมันจะมืดเลยโอ้โห โอ้โหชุดทองทั้งชุดเลย โอเคอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวก่อนขอขุดโคก่อน โอ้ my god โอ้โหตกใจมากเมื่อกี้โอ้โห ซอมบี้ทะเลทรายอยู่ข้างบนมันต้องผลักเราตกแน่ๆเลยอะ โบ๊ะเรียบร้อยฮะ โอเคแต่เรามีถังน้ำอยู่นะคะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะฮะ โอเคผมจะทุบทรายไอ้ตรงนี้ให้มันหล่นมาทีเดียวเลยละกันนะฮะ โอเค ไม่น่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างบนโอ้แมงมุม โอ้โหโอ้โหชุดเกราะเราพังใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหซอมบี้ทะเลทราย ไม่เอาเราไม่อยากอยู่ใกล้มันนะครับมันจะทำให้เราหิวแล้วตอนกลางคืนเราพยายามอย่าอยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะโอเครีบกลับกันดีกว่านะผมมาจากทางไหนมันมาจากทางนู้นใช่ไหมโอเคผมจะไม่นอนที่หมู่บ้านหรือว่าเราจะนอนดีนอนที่หมู่บ้านก็ได้นะฮะ ปึ๊บโอเคเอาบ้านนี้ไม่มีเตียงโอ้โห เดี๋ยว villager เราจะโดนฆ่าตายแล้ว โอ้โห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 เดี๋ยวปลุกก่อนตื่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 นเอา โอ้โหซอมบี้ ขอหน่อย ขอนอนหน่อยปลุกวิลเลเจอร์ <laughs> โอเคแล้วเราก็นอนแทนวิลเลเจอร์ <laughs> โอ้โหทุเรศมากเลยอะนอนแย่งวิลเลเจอร์นอนโอเคโอเคโอเค ไปมาทุกคนกลับบ้านกันดีกว่านะคะรู้สึกว่าEP นี้น่าท่าทางจะ lag พอสมควรเลยนะ จริงเมื่อกี้ผมก็สามารถกลับมาพักไอ้ตรงบ้านตรงนี้ของเราได้นะโอเคไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้ชุดเกราะอะไรเราพัง โอเคเข้าใจแล้ว ชุดเกราะเสื้อเกราะทองพังผมต้องไปสู้กับพิกลินไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห สวยละ มีอะไรบ้างในนี้โอ้มีหมวกทองหมวกทอง ใส่ไปชั่วคราวก่อนใส่ชั่วคราวก่อน โอเคหมวกทองสามารถช่วยชีวิตเราได้เราก็ใส่เสื้อนี้แทนแล้วก็ใส่หมวกโอเค โอ้โหนึกว่าจะโดนพิกลินฆ่าแล้วเมื่อกี้โอ้ใจหายหมดเลย <laughs> จริงๆบ้านเรานี่ก็เดินจากตรงนี้ไปนะคะก็จะไปโผล่ที่บ้านเราแต่มันต้อง 2,000 กว่าบล็อกเนี่ยซึ่งบอกเลยนะถ้าเกิดเดินไปนี่ข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว <laughs> มันไกลมากนะทุกคน 2,000 กว่าบล็อกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ 2,000 ไอพิกัด 2,000 จากบ้านเราเนี่ยมันไกลมากนะครับ โอเคอ๋อเราต้องเดินจากบ้านทางนี้นะครับ โอเคก็ถือว่าวันนี้ก็ มาสำรวจทะเลทรายไม่ใช่ดิมาสำรวจพีระมิดกับหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็นึกว่าจะมีของดีแต่ก็อย่างน้อยเราก็ยังดีกว่าไม่ได้ของอะไรเลยนะคะผมไหนๆก็มาก็น่าจะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปหน่อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินกลับไปให้ถึงบ้านจน เดี๋ยวทางลงมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อทางลงอุ้ยโอ้โห โอ้โหตัวเบ้อเร่อ โอ้โหโอ้โหมัน โอ้โห โอ้โห โอเคแล้วมันก็จะแตกมาเป็นตัวเล็ก โอ้โหเดี๋ยวก่อน ผมเดินผ่านไปได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้เออเออเออโอ้โหโอ้โหทำไมมันกระโดดเร็วจังเลยเนี่ย โอ้โอเคโอเค แล้วก็จะแตกออกมาเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมเนี่ยผมเกลียดตรงที่มันจะขยายไม่ใช่ขยายตัวดิ มันจะเขาเรียกว่าอะไรแตกตัวออกมานะฮะ โอ้ แล้วผมจะเดินไปโดนไฟทำไมเนี่ยโถ่เอ้ยโอ้ โอเคก็ ประมาณนี้นะคะผมโอเคเดี๋ยวผมก็ขอกลับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ EP หน้าก็ไม่แน่ใจว่าผมจะทำอะไรนะแต่ผมก็คิดแบบบ้านไว้แล้วแหละนะคะว่าผมจะสร้างบ้านแบบไหนซึ่งมันก็ดูอลังการอยู่นะแต่ว่าก็น่าจะใช้ไม้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะแต่ก็ น่าจะใช้เวลาทำนานนะคะผมโอเคก็ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเลือกสถานที่ก่อนนะว่าผมจะสร้างบ้านตรงไหนนะอาจจะเป็นตรงนู้นนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะก็ขอมีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมโอเคก็ ผู้ติดตามนะคะผมนะก็ตอนแรก85อยู่ดีๆเหลือ82 my god <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะคะผมนะก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะผมนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอมีแต่เพียงเท่านี้นะคะโอเคไปละทุกคนบาย